เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น เพื่อนนะครับเล่นแบบสนุก
สวัสดีครับ เล่นแบบสนุกกันเลยทีเดียวนะครับเอาชีวิตรอดนะครับ
เริ่มต้นใหม่นะคือแรก part หนึ่ง
ผมยังไม่เข้าเลยรอผมด้วยนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ ผมมองไม่เห็นขอปรับแสงแป๊บหนึ่ง
ครับผมครับผมรอเพื่อนก่อนนะ
ร้อย
รอเพื่อนผมก่อนนะครับเอ้ยรอผมก่อนได้
โอ้ยทำไม ทำไมมันแหลกจังผมต้องถอดที่ชาร์จออก
นะครับใช่ครับ ผมผมไม่ต้องถอดแล้วครับ คุณอยู่ไหนครับผมกำลังเข้าครับ
ตอนแรกไม้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ
คุณครับ แน่ใจเหรอครับ เพราะคนชน สวัสดีครับ
เอาไม้มา
อะไรผมไม่ได้เอาไว้ อะไรเนี่ย
เอาไม้มา
เอ้ยไม่ได้เอาไปเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยว นี่
เอาไม้มา
ไม่มีโว้ย
วิเจอแกะ
ฮะ
เฮ้ย
ครับผมครับผม
เอาบอกเอาไม้มา
ไม่มี
ไหน
ไม่มี แล้วครับผม อย่าดูกันดิครับ
เอาเอา
โอ้โหดังปีครับผมนี่ โอ้ยไอ้แกะหน้าโง่ไปครับผม
บอกเอาไม้มากล้อง
ครับผมครับผม
เล่นดีๆ
คุณต้าครับ คุณต้าครับ ผม
เอามานี่ดิ
กดไปแล้วไงครับ
เนี่ยเหรอ ว่าเราสร้างบ้านกัน ได้หาการหาแกะ
คนคนต้าครับ คุณต้าครับ
โย
ไอ้ต้าครับ คุณจะไปไหนครับ รอผมด้วยรอผมด้วย ฆ่าหมูเป็นสิ่งไม่ดีเฮ้ยเจอถ่านนะผม
ขุดถ่านมันเป็นสิ่งไม่ดี
<laughs> กดต้นไม้เป็นสิ่งไม่ดี ผม ขออภัยที่มันมีเสียงรบกวนนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากกว่าครับ
เรียบร้อย
ฆ่าหมู
เอ้าไม่ได้ไม่ได้เนื้อครับ บ้าไปแล้วได้แววแต่ไม่ได้เนื้อ
เอ้ย
กูจะไปนี่
นะครับ
เอ้า
ผมมาตีผมไหมครับ บอสจึงจึง วู้ฮู้ คุณครับครับกล่องครับเลยครับ โป๊ะจึงจึงครับพี่แอ๊กนะครับ ครับผม ผ่านมาแล้ววู้ฮู้ ฝึกคนละฝั่งกันนะครับ อย่าแย่งกันนะครับ คุณตาครับ คุณตอนนี้ผมคุณได้ถ่านกี่ก้อนครับ
ห้าก้อนหกก้อน
เอาดีๆครับห้าก้อนหกก้อนจะเอากี่ก้อนกันแน่ครับ
เจ็ดก้อนครับ
โอ้โหกวนตีนนะครับ
อันนี้ไง
ครับผมครับผม ผมได้แค่หกก้อนเองนะครับ
ปะเราไปหาแกะกันต่อ
ครับผมขุดกล่องครับไปเลยครับ
ขุดสิขี้เกียจ ไป
ผมก็ขี้เกียจครับไม่ต้องเอาไปหรอกครับ
เปลืองไม้นะเฮ้ย
<laughs> คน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 อยู่ไหน
อย่าตีนะครับ
ไม่ตีหรอกครับจะตีแม่งเลย กดทานเลยครับกดทาน
หน้าที่ใครวะเนี่ย
หน้าที่คุณนะครับ นี่คือคลิปที่สองของเราแล้วนะครับ
ทุย
ใช่แล้วคลิปที่สองคลิปที่แล้วเล่นกับเพื่อนฮาฮาถูกไหม
เออใช่ใช่
นะครับ นี่คือคลิปที่สอง นานๆอาจจะลงทีนึงนะครับ
เพราะไม่ค่อยมีเวลา
ครับผม ที่จริงมาเล่นกันทุกวันแหละครับ
เล่นแต่คอนนะครับ
ถุยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดียวกันนะครับ คุณครับผมมีอะไรอยากจะถามครับ ทำไมคุณไม่เก็บเสื้อผ้ามานี่เลยครับ
ครับ เพื่อ
เพื่อมาอยู่กับผมได้เล่นตลอดเวลาครับ เราต้องเป็นชื่อดังให้เหมือน เค อาร์ เค ได้ได้เลย เคอาร์เค Channel จริงเปล่าโอ้
ไม่มีวัน นี่ไอ้โทษโทษ
ย ห่าเอ้ย
ลุยแม่งเลย
ไปไหนอะ ไปคุณไปไหน คนคนคน คุณลืมผมหรือเปล่า
อะ
คุณลืมผมหรือเปล่า
ไม่ลืมหรอกครับคุณอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
คุณลืมผมไปแล้ว โดนแม่งเลยครับ เออแอะ แอะแอะเออ
นั่นนะครับเขาอยู่นั่น
ครับผมครับผม
ทำไมคลิปนี้มันไปไวจังเลยคุณ
ทำไมล่ะครับ นี่กี่นาทีแล้วล่ะครับ
ห้านาที
โอ้โห ไวจังเบยนะครับ
ตัวขามละคุณ
ครับอยู่นี่ครับ
ไหน
นู่นครับ
ไหนอ่ะ
ควายนี่ไงครับ
หากูควายอีกนะเว้ย
ครับผม คุณครับอุ้ยขอโทษจะกดกล่องครับ
ถอยหน่อยจะขุดหิน
โอเคครับผม พูดทำไมว่าหิน
ไม่มีหินใช้
เหรอ
เออ
คุณคุณ คุณฉลาดหรือโง่ คุณคุณไม่ครับไอ้นี่มา ครับผม ว้าว
ครับเลย
ไม่รู้ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ว้าว
ว้าวเลยครับ
อ้าว
ระวังนะ
ล่วงเฉยเลย
ครับ
เฮ้ย
คุณครับต่อบอลขึ้นมา
ฮะ
ต่อบอลขึ้นมาครับผม
เฮ้ย
What
ร่วงมาเจอเหล็กเลย
ไอ้รถกูไปทำอะไรมาวะ ไปเก็บตังค์ คอยโชคเนี่ย
ผมรู้แล้วเราจะอยู่ไหนกันเลย นี่คือเหมืองของเรา
เมื่อกี้ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะครับ คุณครับ
ครับ
คุณไปอยู่ไหนครับ
อยู่ในเหมืองอันมีเหล็กเยอะแยะ
แล้วคุณไปทำอะไรครับ แล้วผมก็เจอฐานวู้ฮู้เอ๊ะ
อ้าว
What
ลองขึ้นไปเก็บห้องไหม
ครับผม
เร็วปวดขี้ มาเยอะ
ผมมานะครับ
นี่ด้วย วางดีเสื้อขาวเลย เร็วขี้ขี้
โอ้ย ได้กันมา
ระวังอย่างนั้น
ป้าครับ
ครับ
ผมมาแล้วครับ
ชักช้านะคุณ
อ้าว ขออภัยครับ ท่านผู้ชมที่ดูผมขนาดนี้นะครับ ขออภัยนะครับที่มีเสียงใครสักคนนะครับ แล้วผมก็เจอ นึกว่าเหล็กนะครับ
ไหนวะ
นี่ครับนึกว่าเหล็กครับ
<laughs>
นี่ครับนี่ นึกว่าเหล็กครับ คุณคุณอยู่ไหน คุณออกมาหาผมสิครับ อืม มีหินแปดก้อนนะครับ
สิบสองก้อนแล้วครับ
ขุดมาครับเตาอบนะครับ
คุณอยู่ไหนครับ
กำลังขุดฐานมันมันแซนด้า เดนซ่าครับ แล้วก็ข้ามเลยครับครับ
ข้ามอะไรพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย
จริงเหรอครับ
มั้ง
โง่เลยครับ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
แล้วคุณล่ะครับ
ผมอยู่บนเกาะแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อคนแปลกๆอยู่ด้วย
เหรอครับ
หรือเปล่า
เหรอครับ
ใช่
สวัสดีครับ
วิเจอที ว้าวได้เวลสองเฉยเลย ข้าววัวเหรอ ปะ
จะได้เอลสองครับ เสียงแหบครับ
เฮ้ย อยากเจอแกะอะ
ผมก็อยากเจอครับ คนครับคุณ คนครับถึงคนเลยครับ ครับเตาอบครับ ติดแล้ว
ไม่ไง
โอ้พระจันทร์เต็มดวงนะครับวันนี้
สลามจะเกิดหรือเปล่า
โม้เลยครับ
ไหนพระจันทร์ยังไม่เห็นเลย อ้าวท่านผู้ชม สลามจะเกิดในวันที่พระจันทร์เต็มดวงใช่ไหมครับ
ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับ คุณสายย่อเหรอครับเนี่ย
ไม่ต้องให้ใครดูนะ
อะไรเหรอครับ
ไม่ต้องให้ใครดูนะ ไม่ต้องให้เพื่อนดู
นะครับ คลิปนี้ผมจะเผยแพร่ให้ทุกคน แต่เพื่อนผมไม่ให้นะครับ
อุ้ยโทษที
ว้าว ครับจะอบนะครับ แล้วเราจะคราฟอะไรกันดีครับ เราขาด คุณมีขนแกะกี่อันครับ
ไม่มีสักอัน
ผมต้องการอีกสองตัวครับตอนนี้ คุณครับคุณมาครับกล่องเลยครับกล่อง
เราจะขยายอาณาเขตนะครับ ว่าให้รู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่
ผมไงครับ นะครับ คุณครับมาเอาท็อตในหีบแล้วก็ไปปักที่อื่นเลยครับ คุณตาครับ คุณตาครับไม่เอาท็อตเลยครับ What
ซอมบี้เกิดแล้วว้ายช่วยด้วย
จริงเหรอครับ คุณเปิดโหมดซอมบี้เหรอครับ
เออ เออเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
ไหนล่ะครับ
creeper แต่ที่ไหนล่ะ
ตีแม่งเลยครับ ไม่เชื่อหรอกว่ามีซอมบี้ครับ อาหารยังเต็มอยู่เลยครับผม
ให้รู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่
ผมครับ
ทำไมจะครับของ
โอ้ย เอ้ย ใครใหญ่รู้บ้าง ไปยืนมันนั้นได้เหรอ ตบสะล่วงเลย What เฮ้ยหลบไปดิจะเปิดหีบ
เฮ้ยอาหารแม่งรสนะไฟ
เปิดทำไมหมดซอมบี้ครับผม ชิบหายแล้วครับ เตรียมมือเตรียมใจได้เลยครับ คุณไปไหนครับผม หาที่ชาร์จครับโอเคครับ แหลกเลยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแค่นี้นะครับ ไว้เจอกัน ep หน้าครับ สวัสดีครับ